สุขภาพช่องปากของน้องหมาก็เป็นอีกสิ่งสำคัญที่ต้องดูแล ปัญหาที่พบได้บ่อยๆก็คือกลิ่นปากและคราบหินปูนที่เกิดจากการสะสมของเศษอาหาร ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคร้ายต่างๆ เช่น โรคลิ้นหัวใจอักเสบ ถึงแม้การทำความสะอาดช่องปากจะทำได้ด้วยการแปรงฟันและการขูดหินปูน แต่ก็เป็นเรื่องที่ยากสำหรับน้องหมาบางตัว ต่อไปนี้การดูแลช่องปากจะเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นกว่าเดิม ด้วยผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากจาก Oxyfresh ที่ผ่านการรับรองจากสัตวแพทย์ ไม่มีสารเคมี ไม่มีแอลกอฮอล์ ไม่มีสี ไม่แต่งกลิ่น ไม่มีรสชาติ ด้วยนวัตกรรม Oxygen ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของทางแบรนด์ Oxyfresh โมเลกุลของออกซิเจนจะเข้าไปทำลายและแทนที่โมเลกุลของกลิ่นเหม็น จึงทำให้กลิ่นเหม็นหายไปนั่นเอง ขอแนะนำ Oxyfresh Dental Water Additive ผลิตภัณฑ์กำจัดกลิ่นปาก คราบพลัค และหินปูน เมื่อลองเปรียบเทียบ Oxyfresh กับผลิตภัณฑ์ชนิดเดียวกันในตลาดจะพบว่า Oxyfresh มีคุณสมบัติพิเศษคือ ไม่มีกลิ่น ไม่แต่งสี ไม่มีรสชาติ ทำให้น้องหมาดื่มได้ง่าย เพียงเทผสมน้ำดื่มทุกวัน หนึ่งฝาต่อน้ำหนึ่งลิตร จะช่วยกำจัดกลิ่นปาก และยังช่วยขจัดคราบพลัคและหินปูน บริเวณร่องเหงือกและซอกฟันที่ทำความสะอาดได้ยาก ทำให้เหงือกและฟันมีสุขภาพดี ปากสะอาด รู้สึกสดชื่น สามารถให้น้องหมาดื่มได้ทุกวันโดยไม่ต้องแปรงฟันเลย และนี่คือภาพก่อนหลังของการใช้ Oxyfresh ติดต่อกัน จะเห็นได้ว่าฟันขาวสะอาดขึ้น คราบพลัคลดลงอย่างเห็นได้ชัด เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ขอแนะนำให้ใช้ควบคู่กับ Pet Dental Gel เจลกำจัดคราบพลัคและหินปูนฝังแน่น ทำให้ฟันขาวสะอาด ไม่มีกลิ่นปากกวนใจ ที่มีส่วนผสมของอะโลเวล่าช่วยบรรเทาอาการเหงือกอักเสบได้อีกด้วย และ Pet Dental Spray สเปรย์กำจัดกลิ่นและทำความสะอาดช่องปาก สะดวกใช้ง่าย ปากสะอาดได้ทุกที่ทุกเวลา เพียงแค่นี้น้องหมาก็จะมีสุขภาพช่องปากที่ดี ปากสะอาดน่าจุ๊บ ฟันขาววิบวับแล้วล่ะค่ะ